สวัสดีครับอ่ามาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับ เรือนไทยพระเครื่องเนื่องจากวันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดคล้ายวันเกิดหลวงพี่นะจังหวะพอดีเลยบวชเสร็จพวกเรานะครับก็ได้ทำการเลี้ยงเพลนะครับที่ร้านอ่าครัวใบไม้ชายคลองเดี๋ยวพาชมบรรยากาศเลยนะฮะ พาชมบรรยากาศเลย ญาติญาติโยมมาเต็มเลยนะแล้วก็นิมนต์พระมานะครับ นี่นะนี่นะญาติโยมนะครับญาติโยม อ่านี่นี่นี่
My name แจ็คประตูผี
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ครับ
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันอันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับแนะนำเลยครับ
แจ็คประตูผีครับ
แจ็คประตูผีนะครับแจ็คประตูผีอ่าอันนี้อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไร
What's your name?
ตีห้า
ฮะ
ตีห้า
ตีห้าทำไมต้องตีห้า
ตีห้า ตีสี่ได้ไหม
ตีสี่ได้ไหมตีสี่ได้ไหมทำไมต้องตีห้า You come from
เมียนมา
เมียนมาอ๋อนี่อ่ามาจาก
ทีมชาติเมียนมา
มาจากมาจากมามาจากอะไรนะเอ้ย มาจากมาจากเมียนมานะอันนี้นักบอล
นักบอลทีมชาตินักบอลทีมชาติ
บอลทีมชาติเลยนะชาติไหนไม่รู้นะครับโอเคนะครับ นิมนต์นิมนต์มา พาไปดูพาไปดูกล้องพาไปดูพาไปดู โอเค พาเลยพาเลย นิมนต์ พระมา
อะไรไม่ถึงก็บอกนะจานเปล่าก็ใส่ได้นะ
ฉันฉันเพลนะครับ เพล
ไหมจานเปล่า
สัมภาษณ์แม่เลย
อ่าสัมภาษณ์แม่เลยครับอ่าเดี๋ยวนะฮะอันนี้คืออันนี้คือแม่นาคนะครับ แม่นาคแม่พระเป็นแม่พระแล้วตอนนี้นะครับแม่กุ้งนะฮะแม่กุ้งนะครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เป็นแม่พระแล้วไม่ใช่แม่นาค
อ่า ดีใจมากใช่ไหมครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะเอาไม้ไม้หน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวตัดตัดเอา
แม่ไม่มีเสียงแม่ดีใจมากขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานบวชลูกนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับอ่าครับผมอ่า
ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
บรรยากาศนะบรรยากาศดีมาก อันนี้เขาเรียกว่าคลอง คลองสาขานะ คลองสาขานะตรงนี้
อยู่ตรงไหนพี่ตรงเนี้ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าบางขุนเทียน
บางเทียนชายทะเล
บางขุนเทียนชายทะเลนะฮะเขตบางขุนเทียนนะกรุงเทพมหานครนะครับติดทะเลเลยตรงเนี้ย ที่จะเป็นคลองสาขาที่จะออกทะเลได้นะครับนี่นะฮะออกทะเลฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะอ่ากล้องแพนเลยนะครับ ส่วนมาก ชาวบ้านแถวนี้ก็จะทำประมงนะครับประมงพื้นบ้านนะเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งนะครับ กุ้งหอยปูปลานะเป็นอาชีพหลักนะครับนี่นะครับบรรยากาศเรียวๆเลยนะ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับผม วันนี้เรือนไทยก็ได้มีโอกาสนะมาเยี่ยมเยียนนะครับมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวนะฮะพาพระมาฉันเพลแล้วก็ได้ชมบรรยากาศแบบว่าเออกรุงเทพมีแบบนี้ด้วยเหรอนะฮะกรุงเทพยังมีแบบนี้นะครับนี่เขตกรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมอ่า อ้าว ตอนนี้เดี๋ยวพาชมญาติๆนะ ญาติพี่น้องนะ ญาติสนิทมิตรสหายญาติผู้ใหญ่นะครับเพื่อนฝูงนะครับนี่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  นี่สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ป้าครับแม่อันนี้อันนี้อันนี้คือ นางรำนางรำคุณย่านางรำนี่คนนี้รำไม่หยุดเลย วัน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 ทำขวัญนี่รำไม่หยุดอ๋อคนนู้นด้วยคนนู้นอ๋อคนนี้เออคนนี้ รำไม่หยุดเลยนี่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 เป็นไงบ้างครับอ่าหลังจากที่งานงานบวชเสร็จเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมฮะ เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็ปลื้มใช่ไหมฮะเหนื่อยแต่ก็ปลื้มเหนื่อยแต่ก็ปลื้มใจนะปวดนี่คือแบบนะน้ำตาแบบน้ำตาซึมกันนะน้ำตาซึมกันนะฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวถามสัมภาษณ์สัมภาษณ์นางรำก่อนรู้สึกปลื้มใจไหมมาก
ใจมากค่ะ
ดีใจนะแต่ว่าวันนั้นโอ้โหเข่าย่อเลยไหมวันนั้นปวดเข่าไหมครับ
ค่ะ ไม่ปวดรุ่งขึ้นปวด
อ๋อรุ่งขึ้นปวดเลยนะ
คุณนาย
อ่ะนี่เดี๋ยวผ่านไม่ได้เลยคนนี้เลยคนนี้หัวเรือสำคัญเลยพี่ไป พี่ไปเนื้อเปื่อยคนนี้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอ้วนสีสุกนะสักเป็นอานะแต่แต่พระเนี่ย เรียกพี่นะครับนี่คนนี้ครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับอ่า
ใช่เป็นอา
นะนี่นะภูมิใจดีใจนะ
ใช่ครับผม
พวกเราดีใจทุกคนเลย นะฮะก็ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะเรือนไทยพระเครื่องนะครับนี่ใครติดต่อ
มาก็เจอเบอร์ก็มีเหมือนเดิมครับ
ครับใครต้องการติดต่อจะซื้อจะขายก็เหมือนเดิมนะเรือนไทยพระเครื่องสาขาหนึ่งพระรามสองซอยยี่สิบแปดเจอกับพี่ไปเนื้อเปื่อยได้นะครับทุกๆวันเลยไม่มีวันหยุดเลยนะครับผมนะโอเคครับนี่นี่ลูกหลานลูกหลานนี่ลูกหลานลูกหลานพระลูกหลานพระนี่คุณย่านี่คุณย่าคุณย่าคุณย่าแสงนี่คุณย่าแสงก็ผู้อยู่เบื้องหลังท่านหนึ่งเลยนะฮะนี่นะฮะทั้งสถานที่ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับที่ตั้งร้านเรือนไทยพระเครื่องนี่ย่าแสงเลยย่าแสงก็ สวัสดีครับ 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 เอาดิ สวัสดีครับเฮ้ยเตอร์เตอร์ยิ้มอ่านี่หลานเลยหลานลูกหลานทั้งนั้นเลยอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีครับพูดด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ อันจ้า โอเคนะครับ นี่ยังมีอีกนะครับผู้อยู่เบื้องหลังช่วยงานทุกอย่างทีมงานคุณป้าป้านะป้าป้านะสมบูรณ์รอดปานีทั้งนั้นเลยนะครับนี่นาคพระบวชแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มีราศีดี
มีราศีดีใจไหมครับดีใจไหมครับนี่ช่วยงานทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับทีมงานคุณป้านะ
ดีใจค่ะ นี่แม่ครัวใหญ่ครับตอน
ค่ะรู้สึกปลื้มใจค่ะ
ครับผม
นี้
บวชงานใหญ่มากเลยค่ะ
แม่ครัวใหญ่
ตอนนี้แม่ครัวใหญ่
ครับ ตอนนี้นี่แม่ครัวใหญ่เลยนะครับนี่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 ยันเป็นไงครับ ดีดีคือใจใช่ไหมครับอ๋อดีใจนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับนี่ก็รอดปานีนะครับนี่ นี่ตระกูลรอดปานีนะตระกูลตระกูลของพระเลยพวกปู่ย่าตายายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเหลืออีกหนึ่งนะเหลืออีกหนึ่งนะบ้านนี้เหลืออีกหนึ่งนะครับที่ยังไม่บวชนะนี่คิวต่อไปนะครับนี่คิวต่อไปนะนี่ก็เลยน้องชายคนเล็กนี่น้องทามครับ อ่าน้องทาม
ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อไทม์ครับ
ชื่อทามสีสุกไหมทามสีสุกนะทามสีสุกชื่อจริงชื่อจริงรอดปานีนะนี่คือน้องพระนะน้องคนเล็กเลยน้องคนเล็กเลยนี่จะบวชคนต่อไปนะ
ไม่บวชครับ
ฮะ
ไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆอ่านับถืออะไรนะแงะนับถืออะไรนะนับถืออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดีๆเอาอย่างเมื่อกี้เอาอย่างเมื่อกี้นับนับถืออะไรนะ
นับถือน้ำหมักครับ
อ๋อนับถืออ๋อพี่ชายคนโต
พี่ชายคนโต
นับถือพี่ชายคนโตใช่ไหม
ไม่ครับ
เฮ้ย
บวชบ้านช่องก็ไม่กลับ
โอเคโอเค อ๋อนี่ฝากฝากฝากไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอันนี้ต้องลงนะฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิตนะครับบอกว่าฝากฝากบอกพี่ชายคนโตว่าไงบ้างอ่ะอ่ะ
กลับบ้านบ้างครับเลี้ยงลูกหน่อย
พักสีสุขนะครับฝากฝากฝากพักสีสุขไว้ด้วยนะฮะน้องบอกว่าน้องตามกลับบ้านแล้วนะครับนี่นี่นี่อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับของพระอ้วนนะครับนี่คุณปู่นะครับ คุณปู่สุชาติชูชุมนะครับนี่นะ
โอ้
นะหรือว่าปู่แป๊กของพวกเรานะครับนี่ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จผู้ให้สถานที่นะครับในการก่อตั้งร้านเรื่องไทยพระเครื่องสถานแรกเลยคนนี้เลยนะครับ แล้วสรุปว่าที่นี้นี่ยกให้พระเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละ
พระกับพระกับลูกอ่ะ
พระกับลูก
พระกับไปอ่ะ
พระก็ไปพระก็ไปนี่คือพ่อของอ่าอ่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับงานบวชที่ผ่านมาเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมสองสามวันที่ผ่านมานี่
หายเหนื่อยเลยครับปลื้มมาก
เหนื่อยแต่ก็ปลื้มใจ
ปลื้ม
นะ
เพราะคนนี้เลี้ยงเลี้ยงเขามาด้วยมากอะไรดูแลเขามา
ร่าง อ่าครับเราเราเราเหนื่อยเหนื่อยกายนะแต่สบายใจแต่มีความสุขใช่ไหมฮะ
พอแล้ว ใช่ เห็นเขาดีแล้วเรามีความสุขแล้ว
ใช่ครับผมนี่ผู้อยู่เบื้องหลังนะคุณปู่นะครับคุณปู่นี่ผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่าง
อืม
เลยนะครับนี่นะก็
ใครใครได้สัมผัสเขาอะปลื้มหมดละ
อ่า
ว่าสีสุขเนี่ย
ใครรู้จักแล้วจะรักเองใช่ไหมคุณปู่
โอ้ ไม่ต้องบอกมาเจอเองดีกว่า
มาเจอเองดีกว่านะครับอ้าวอะไรนะ
ไม่ต้องชมนะ
อ่า
ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่ของ
ฮะ อันนี้นิมนต์ครับหลวงพี่เอ้ยไม่ใช่ครับพี่โขงสวัสดีครับ งานสองสามวันมานี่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 ก็ออกแรงเยอะนะคนนี้นะ
ตับตับจะระเบิดแล้วครับ
ตับจะระเบิดนี่คือกินเหล้าเยอะ
ครับ
กินเหล้าเยอะไม่ใช่ไม่
ปวดขาด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทำงานเหนื่อยนะกินเหล้าเยอะอ๋อทำงานนะฮะโอเคนะครับผม
ทำงานเลยครับทำงานครับ ตกเมื่อกินเหล้าทำงานเสร็จเราก็จะกินเหล้ากัน
นี่ก็ผู้อยู่เบื้องหลังนะนี่
นอนตีสามตื่นตีห้าครับ
อ๋อตื่นทำอะไรครับตื่นมาเที่ยวแล้วก็นอนต่อ
ตื่นมาช่วยงานครับ
โอเคนะครับนี่ผู้อยู่เบื้องหลังคนนะนี่ก็รอดปานีนะ
สามวันสามวัน
นี่คือนี่คือพี่น้องกันเลยญาติญาติกับพระเลยนะครับผมรอดปานีทั้งนั้นเลยทั้งโต๊ะเลยนะครับผม
อร่อยไหมพี่อร่อยไหมพี่
โอ้อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมากครับ ร้านนี้ อร่อยมากครับคุณแม่อร่อยไหมครับคุณแม่ อร่อยค่ะ อร่อยไม่เก็บไปกินเองครับคุณแม่ โดนด่า
ต้นเล่นใช่ป่ะ
หยอกครับหยอกครับ
ต้นเล่นไหม
ไม่เล่นครับผมนะฮะอร่อยมากเลยอันนี้เจ้าของร้านไหมครับเนี่ยเจ้าของร้านไหมครับลูกครับอ๋อลูกลูกเจ้าของร้าน อ่ามากินแล้วก็ลองสัมภาษณ์เจ้าของร้านก่อนนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านครัวใบไม้ชายคลองค่ะอยู่บางขุนเทียนค่ะอ่าเลียบคลองพิทยาลงกรณ์ค่ะ
ครัวใบไม้ชายคลอง
มาสุดอ่าถนนชายบางขุนเทียนชายทะเลเลยค่ะ
อ๋อ
ร้านก็เจอแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขับอีกสองกิโลแล้วจะอยู่ขวามือค่ะ
อืม เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
สิบโมงถึงสามทุ่มค่ะ เปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ถ้ามีวันหยุดจะแจ้งให้ทราบใช่ไหมครับ
จะแจ้งทางเพจค่ะ สามารถติดเอ่อสามารถติดตามได้ที่
อ่ามีเพจ ตามที่ครัวใบไม้ชายคลองเพจ Facebook ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะ
โอ้ยี่สิบปี
ราวๆยี่สิบ ปีแล้ว
แล้ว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 
หนูเพิ่งมาค่ะ
อ๋อครับผมเปิดมายี่สิบปีนะฮะอ่ายี่สิบปีนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะรสชาติอร่อยผมชิมแล้วอร่อยมากนะครับขึ้นจากทะเลมาก็มาปรุงอาหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ก็มีอะไรฝากฝากอีกสักสักหน่อย
ฝากฝากติดตามร้านด้วยนะคะ ร้านครัวใบไม้ชายคลองบางขุนเทียนค่ะ
ครับ ครับผม
นอกจากเรามีร้านอาอาอาหารซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ เรายังมีกิจกรรมให้ลูกค้าด้วย มีนั่งเรือฟรี
ชมเลยครับ
ชมชมวิถีอ่าริมคลองของชาวบางขุนเทียนนะคะ
เย็นๆใช่ไหมฮะ
เย็นๆค่ะ มีแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ค่ะ
มีชมเหยี่ยวชมอะไรด้วยผมเห็น
แล้วก็มีชมเหยี่ยวห้าโมงเย็นทุกวันเลยค่ะ
ครับผม ครับ
ก็จะมีเหยี่ยวมาทานอาหาร กับลูกค้าค่ะ ตอนในช่วงเย็นเป็นโชว์จากทางร้านนะคะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากันะคะ
บขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคตอนนี้นะแขกมาเยี่ยมพระด้วยมาไม่ขาดเลยเมื่อกี้อ่าท่านรองเพิ่งไปรองมามดใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้คือดาว TikTok ไก่ เอส ซี ไก่ เอส ซี มาถวายสังฆทาน
สวัสดีครับ
ไก่ เอส ซี
ก็ตั้งใจมาทำบุญวันนี้ก็วันเกิดพระด้วย ตั้งใจมาทำบุญให้แม่
มาโอ้โห เห็นพระบอกว่าเชิญมากินข้าวแต่เช้ามาไม่ทันใช่ไหม
ไม่ได้
ฮะ
เรื่องข้าวไม่เท่าไหร่อยากทำบุญมากกว่า
โอเคนี่
นี่เรื่องจริงเลย ก็วันนั้นพระบอกแล้วเราขออนุญาตไม่ได้ไป
นี่ นะ
เราทำงานแล้วก็เลยมาถวาย
นี่ทำมา
แค่นี้พอใจแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มอกอิ่มใจใช่ไหม
อิ่มบุญ เราทำทำบุญกับพระใหม่อ่ะมันดีที่สุดแล้วชั่วโมงนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระเขา ตั้งใจทำอ่ะเต็มที่เราต้องไปกับเขา
อืม
แล้ววันนี้วันเกิดด้วย
อืมคล้ายวันเกิดมันคล้ายวันเกิด
ขายวันเกิด ผมก็บอกบอกพระไปแล้ววันนั้นโทรคุยกันว่าวันนี้ขอมาทำบุญให้แม่หน่อยแล้วกัน
อืม
นั่นในวันเกิดพระนี่แหละ
ถวายสังฆทานเลย
ใช่ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาด้วยใจมา ตั้งใจมาทำบุญนะครับนี่นี่เดี๋ยวสนทนาธรรมกับหลวงพี่
ใช่ ใช่ตอนที่บวชผมเคยบอกเคยบอกพี่ไปแล้วว่าแม่ แม่กับผู้มีพระคุณของเราเนี่ยนะจะได้บุญที่เราได้ทำแต่ในวันที่เราสึกนั่นนะคือเราจะได้ในวันที่เราได้เลือกสึกที่ดีที่สุดก่อนคนที่ดูเลิกสึกให้เราก็จะเป็นพระนี่แหละก็ขอให้เราดูเลิกสึกที่ดีที่สุดถ้ายังไม่ดียังต้องยังไม่ต้องสึกนะเพราะว่ามันมีผลผมผมไม่ได้ไม่ใช่เชื่อนะแต่ว่าคนที่เคยทำมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่
คนเก่าคนแก่โบราณโบราณ
คราวนี้ตอนที่เราอยากจะได้บุญเนี่ย
อืม
เขาอยากเขาอยากให้เราอธิษฐานในตัวเราตอนที่พระพระพี่ที่เขาจะสึกเราจับสังฆติเขาจะทำการสึกเราให้เป็นธรรมดาให้เป็นคนธรรมดาแล้ว
อืม ฆราวาส
คารวะแต่ในตอนที่เขาจับอยากให้อธิษฐานให้ตัวเองอ่ะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่เราอธิษฐานได้
อืม อืม
เพราะบุญทั้งหมดเนี่ยเราทำให้ให้กับญาติโยมผู้มีพระคุณเราไปเรียบร้อยแล้วแต่ในขณะหนึ่งที่เราอ่ะอยากจะได้ในมุมของเราเองอ่ะในตอนที่พระจับสังฆติในเวลาสึกให้เราขอสิ่งที่เราอยากได้
อืม
ครับนั่น
ระหว่างจับสังฆติ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าแบบเนี้ยมันมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
อืม
แล้วก็ได้กับตัวผมเองตอนที่ผมสึกอ่ะช่วงนั้นผมก็ไม่มีอะไรผมว่าขอให้ผมสึกเนี้ยให้มันมีบ้านมีรถซึ่งในระยะเวลาหลังจากสึกลาเวลาเวลาไม่เกินห้าเดือน
อืม
ผมมีบ้านของเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราสัมผัสได้
ให้มีสิ่ง ให้มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต
ต้องครับเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำ ในสมัยโบราณโบราณก็ทำกันมาเราก็ทำตามประเพณีไปแต่สิ่งที่ได้ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับ
อืม อยู่ที่ตัวเรา
ใช่
จะได้ดีไม่ดียังไงเราตั้งใจเดี๋ยวมันดีเอง
ใช่ถูกต้อง คนที่คิดดีในปัจจุบันเนี้ยครับส่วนมากจะได้ดีหมด ลองสังเกตหลังจากคนที่คิดแย่มาตลอด
อืม อืม
แล้วพอวันหนึ่งที่มาปรับตัวเองที่ทำดี
อืม
ทุกอย่างมันก็จะดีไปตามธรรมชาติของมันใช่ครับดูหลายๆคนมีให้เห็น
เปลี่ยนไปแนวทางที่ดี มีผลมีผลทำดีได้ดี
แล้วก็คนที่ทำไม่ดีเขาก็จะได้
ผลกรรม
ผลกรรมนั้นเอง
อืม
เหมือนกับคนที่ผมเคยทำทำไป
อืมที่เห็นเห็นกันนะ
ก็จะได้ผลใช่ครับ
ชัดๆเลย
เราไม่ได้ไปซ้ำเติมเขานะเพียงแต่ว่าในสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาก็จะได้รับสิ่งที่เขาทำไป
อืม อืม อืมทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว
ใช่ทุกวันนี้ผมถึงเลือกทำในสิ่งที่มัน
ถูกต้องอืม
ถูกต้องแล้วก็เป็นไปได้
อืม
แค่นี้พอแล้ว
อืม
ผมว่าและอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะบอกให้พระเข้าใจว่า
อืม
ในวันงานของพระเนี่ย
อืม
สังเกตได้ว่าคนที่เขารับพระเยอะแค่ไหน
อืม
แค่นี้พอแล้วมันก็ปิติแล้ว
อืม
เพราะคนเรานะถ้าเกิดไม่ได้มีความดีมากๆหรือ
อืม
หรือความดีไม่มีอ่ะเขาก็จะมาร่วมงานกับเราเขาคิดว่าคนคนนั้นไม่ไม่ได้อะไรกับเราเยอะแยะแต่ในวันหนึ่งที่เราทำดีไว้ทั้งหมด
อืม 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 อืม
ผลพวกนี้ก็จะกลับมาในวันหนึ่ง แล้วไม่พอไอตอนที่ถ่ายไอตอนที่มันลงไปอ่ะเราถ่ายรูปข้างบนลงไปจาก
มีผลปัญหาไม่พอหรอกอืม อืม
ข้างล่างอ่ะนะ
อืม
คนต้องแบบไม่มีที่ยืนเลยโอ้โหเราแบบ
อืม
ยอดเลยว่ะแม่ง เราจะบอกได้ว่าแบบคนรักเยอะมาก
อืม
เรารู้สึกว่าโอ้โหดูไงแม่งดูย้อนไปดูกี่รอบกี่รอบไปตัดวิดีโอนี้ไว้ดูนะแม่งโคตรสุดเลย
อืม
คือรู้สึกได้ว่าว่ามันเป็นวิดีโอที่เรารู้สึกตื้นตันใจจะดีครับ
ดีดีมากเลยแหละดีมากเลยแหละ
บางคนที่ไปเลิกเลิกไม่ไม่ดีนะไปสึกบางคนออกมา
ดันทุลังดันทุลังอืม
เป็นบ้าหลายๆคน
อืม
ซึ่งซึ่งมันไปเจอสิ่งที่ไม่ดีใส่ตัวเองไง
อืม
เอานี่ไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ได้โอ้โหขอบคุณ
กลับแล้ว
มีอะไรก็กลับ
มากเลย
พี่
เลยเดี๋ยวก็แวะไปที่ร้านต่อ
เฮ้ยเอาน้ำไม่
เข้า
ไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
น้ำให้น้ำปะเรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน
ได้ครับ
โอเค
ครับ
ครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้หลวงพี่ว่างแล้วเพิ่งจะว่าง โอ้โหญาติโยมญาติสนิทมิตรสหายญาติโยมที่เขารักมาไม่ขาดสายเลยตอนนี้ว่างแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยขอพรหน่อยพระอ้วนนะฮะให้พรกับ เอฟ ซี เรือนไทยพระเครื่องนะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบนะฮะยี่สิบหกปีของพระพอดีบวชพอดีนะก็เลยถือโอกาสนี้ให้พระให้พร เอฟ ซี เลยแล้วกันอ่ะมากราบนมัสการนะครับหลวงพี่นะฮะ ไม่ขออะไรมากนะครับขอสามตัวตรงๆนะครับ นะเอารอฟังท้ายคลิปนะ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะไปตัดเลยงวดนี้เลยอ่าเขาบอกพระใหม่เนื้อหอมนะครับแม่นด้วยนะฮะรอฟังท้ายคลิปนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้นะฮะคล้ายวันเกิดหลวงพี่นะครับก็อยากจะให้หลวงพี่มาอวยพร เอฟ ซี แฟนเพจเรือนไทยพระเครื่องนะฮะทั้ง สองหมื่น กว่าท่านนะครับ สองหมื่น กว่าท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในใต้ร่มกาสาวพักนะฮะในพระธรรมนะครับเดี๋ยวให้หลวงพี่ให้พรนะครับมามาฟังหลวงพี่ให้พรกันดีกว่านะครับผมรบกวนนะครับหลวงพี่นะครับอ่า อืมให้พร
สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของอาตมานะครับอยากจะอวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับขยันหมั่นทำบุญทำทานนะครับแล้วก็ขอให้บุญให้ทานนะครับเสริมดวงชะตานะครับหรือว่าบุญชีวิตหนุนนำชีวิตนะครับให้เห็นผลภายในชาตินี้เลยนะครับใครทำดีก็ได้ดีแล้วกันนะครับก็ขอให้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับในวันคล้ายวันเกิดในยี่สิบหกปีนะครับของอาตมาเองนะครับก็ขอตอนนี้เป็นพระอยู่นะบวชไปเมื่อสองวันก่อนนะก่อนวันเกิดนะครับขอให้บุญที่อาตมาได้บวชเป็นพระเนี่ยนะครับแผ่ออกไปนะครับให้ถึง ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับ
หลวงพี่ให้พรแล้วนะสาธุนะสาธุนะสาธุนะครับสาธุนะครับและสุดท้ายนี้พลาดไม่ได้เลยขอสักสองตัวก็ได้หลวงพี่ ใบให้นะครับเดี๋ยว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 ผมใบให้แทนแล้วกันอายุครบยี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกนะฮะวันนี้วันที่สิบสองนะครับบวชวันที่วันที่สิบนะครับสิบโมงหนึ่งนาทีนะครับอ้าวไม่รู้นะไปหากันเองนะลองดู
ก็จะครบสิบตัวแล้วเนี่ย
<laughs> สลับเอาเองนะหาเอาเองนะต้องมีคนถูกคนหนึ่งอะผมว่า <laughs> วันนี้ก็ขออำลาขออนุโมทนานะฮะอนุโมทนาสาธุนะครับพระใหม่ด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจริญพร